ไปนะ ไม่ต้องกลับอยู่นี่แหละ นอนนี่แหละ เบอร์ลูกไม่อยู่กลับไปใส่เรา อย่าเสียงดังนะเยียไม่เท่าอัดคลิปอยู่ ฮะ เบอร์ลูกไม่อยู่กลับไปทำไมไปนอนคนเดียวเกิดเป็นอะไรขึ้นมา นอนนี่แหละไม่นอนกับกูก็ไปนอนห้องข้างบนนั่นไป เป็นสิบสิบปีไม่มีใครนอนห้องนั้น ไปเปิดแอร์นอนให้สบายไปเลยไปตะ แอร์เสียแล้วมั้งไม่มีใครเปิดไม่มีใครนอน <laughs> ไม่จะน้องน้องเขาขอไอ้เลขดับ บนมา ก็มาลงให้น้องเขาหน่อยเผื่อเดี๋ยวไม่มีเวลาเดี๋ยวถ้างานเข้าเยอะแล้วไม่มีเวลาลงให้ยุ่งอีก ถ้าว่าเรารีบๆนั้นเดี๋ยวเลขไม่เข้าอีก นั่นไง นี่มีเวลาก็ทำไว้แล้วก็ทยอยลงคลิปให้ นั่งดูนี่ก็ได้ถ้ายังไม่อยากอาบน้ำไม่ต้องกลับหรอก นอนอยู่ตรงเนี้ยจนกว่าลูกจะกลับมา <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงกันมั่งเนาะวันนี้ ปังปุริเย่กันไหมคะ ถ้าน้องๆคนไหนที่ไม่ได้งวดนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวค่อยเอางวดใหม่นะคะไม่ต้องเสียใจ ซึ่งก็ป้าวันก็ขอแจ้งให้ทราบเนาะถ้าป้าวันมีเวลาป้าวันไม่ติดงานตรงไหนป้าวันก็ จะมาทำลงให้ทั้งนอยทั้งลาวแต่ถ้าวันไหนที่ป้าวันติดงานเนี่ยป้าวันก็ไม่สามารถที่จะทำลงให้ได้นะคะป้าวันก็ต้องขอแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะคะ ถ้าป้าวันไม่ติดงานเหมือนอย่างเช่นวันเนี้ยป้าวันทำงานครึ่งวัน ป้าวันมีเวลาเยอะป้าวันก็มาทำลาวมั่งฮานอยมั่งอะไรให้ลงให้อะนะคะ ป้าวันก็ดีใจกับเพื่อนๆทุกคนเนาะที่ได้ค่ากับข้าวค่าขนมให้ลูกๆหลานๆให้กับตัวเองเนาะยังไงก็ เราได้เป็นรายวันก็ไม่เป็นไรอะเนาะ ถึงจะได้เล็กๆน้อยๆ ก็ดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลยอะวันวันหนึ่งอะเนาะถ้าใช้แต่เงินเก่าก็ มันก็จะหมดไปนะคะ ค่ะก่อนจะไปดูแนวทาง เลขดับก็มาฟังคำเตือนสักนิดเนาะ คำเตือนสูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่า15 ปีขึ้นไปฮะ ไม่กูไม่ได้เปิดทำรายได้กับ YouTube เอ้ยถ้าเปิดแล้วมันกดมันเยอะ ไม่เอา กดเยอะถ้าเราเปิดสร้างรายได้นั่นนะ ไม่เปิด ก็ลงอ่ะความสบายใจ <laughs> แบ่งปันเข้าใจไหมแบ่งปันแล้วเราสุขใจโอเคละ คือเขาเรียกว่าออกมาช่วย ให้น้องๆเขาได้มีเงินใช้จ่ายโอเคเดี๋ยวกู หาแนวทางก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน ไม่เอาไม่เปิด เปิดแล้วกดเยอะ นะคะเพื่อนๆเนาะ พอถ้าป้าวันเปิดทำถ้าป้าวันเปิดสร้างรายได้ใน YouTube นะคือกฎเขาเยอะนั้น พอถ้ากฎเยอะแล้วเนี่ยคือป้าวันว่ามันไม่เป็นส่วนตัวเนาะ ป้าวันก็เลยไม่เปิด ก็มีน้องๆหลายคนนะ คอมเมนต์มาทั้งทางเพจทางอะไรป้าทำไมป้าไม่เปิดสร้างรายได้อะ ป้าเปิดมากี่ช่องกี่ช่องป้าไม่เคยเปิดสร้างรายได้เลยว่ะ เมื่อก่อนนะป้าวันเคยเปิดนะคะสร้างรายได้ทีนี้กดเยอะ พอเราลงไอ้นู่นไปก็ติดเหลืองมั่งอะไรมั่งป้าวันก็ อย่าดีกว่า เปิดป้าวันเปิดมาเนี่ยให้เนี่ยป้าวันมาแบ่งปันป้าวันสบายใจป้าวันสนุก <laughs> สบายอกสบายใจ เขาเรียกว่า สบายใจในการให้รู้ไหม นะคะเพื่อนๆเข้าใจเนาะซึ่งป้าวันเนี่ยไม่มีรายได้อะไรทาง YouTube เลย เพราะป้าวันไม่เปิดจริงๆแล้วป้าวันเนี่ยผ่านกฎตั้งแต่ ป้าวันช่องนู้นโดนบล็อกไปใช่ไหมอ่ะ พอป้าวันมาเปิดช่องเนี้ยป้าวันผ่านกฎตั้งแต่7 วันแรกอ่ะ เขาส่งอีเมลอะไรมาให้หมดแล้วว่าให้ป้าเข้าไปทำเปิดสร้างรายได้แต่ป้าวันไม่ทำอะค่ะ ช่องนู้นก็เหมือนกันช่องที่ว่าป้าวันโดนแฮ็กไปที่ล่าสุดเนี่ยนะ ป้าวัน เปิดได้ประมาณเดือนกว่าผู้ติดตามเกือบ 20,000 ก็ทาง YouTube เขาก็ส่งมาเนาะว่าให้ป้าวันเนี่ย เปิดสร้างรายได้ป้าวันก็ไม่เคยเข้าไปเปิดสักที พอ ถ้าเราเปิดสร้างรายได้เนี่ยมัน ป้าวันว่ามัน ไม่อิสระป้าวันว่า2 4โอ้ ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง สอง เยีย แรงไม่รู้เรื่องเลยเด็กนี่ เดี๋ยวนะคะป้าวันคัดสูตรเลขดับแป๊บเดียว ซึ่งป้าวันทำแล้วป้าวันก็เขียนตั้ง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 ไว้แล้วก็ป้าวันค่อยมาเทียบกันทีหลังนะคะ เพราะว่าสูตรมันเยอะเนาะไม่งั้นก็ มันไม่ทันอีก1 2 3 4โอเค โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวนะคะแป๊บเดียวนะคะเพื่อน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 ทานข้าวกันหรือยังเนาะป้าวันอาจจะลงคลิปดึกไปหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าวันต้องออกทำงานแต่เช้าโอ้พรุ่งนี้วันเสาร์วันเสาร์ไม่ได้ไปไหนเสาร์อาทิตย์เนี่ยป้าวันว่าง วันนี้กับเสาร์อาทิตย์ป้าวันจะว่างเพราะว่าป้าวัน ไม่ได้ออกไปไหนเนาะ เป็นวันหยุด1 2 3 4โอ้โหนางเมื่อกี้นะถ้ากูลาวนี่นะเนาะ อุ้ยมันออกอะไรนะ2เหรอ เนี่ย2ก็มี เนี่ยชุดเนี่ยจับตั้งไว้แล้ว3ตัวแต่ว่ามันกลับกันเนาะเมื่อกี้ถ้าเอาลงให้นะ รีบอ่ะกลัวเพื่อนๆจะซื้อไม่ทันกันน่ะ บอมาดูทีหลังเอ้าตายแล้วไม่ได้ลง3ตัวให้ทีลงแต่2ตัวนั้นรีบนั้น กลัวซื้อไม่ทันกัน โอ้นี่ถ้าลง3ตัวนะแค่ชุดเดียวเอง โอ้โหเปี้ยเปี้ยเลย ดูนี่เนี่ยที่กูเขียนไว้เนี่ยมันออกอะไรอ่ะ กูให้เนี่ยที่กูเขียนไว้นี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ย6629มันออกอะไรเรา ไม่รู้นี่ คือ กูไม่เล่นไง <laughs> ลาวฮานอยอะไรก็ไม่เล่นเล่นแต่หวยไทยอย่างเดียวซื้อหวยไทยอย่างเดียวเลยไม่รู้ <laughs> ไม่รู้แต่เห็นแวบๆอ่ะเห็นน้องนั้นเขาส่งมาทางไลน์ให้อ่ะ ออกอะไรแล้วไม่รู้แวบๆ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆขาใจเย็นๆเนาะ ดับร้อยดับร้อย ดับร้อยนี่เพื่อนๆก็คงรู้แล้วเนาะ ว่าป้าวันเนี่ย เคยบอกแล้วเนาะถ้าดับร้อยเนี่ยเขาสามารถมาหลักสิบหลักหน่วยทั้งล่างและบนได้นะคะอย่าตัดทิ้งนะคะถ้าเขาดับร้อยนะคะถ้าเขาชนเด่นก็ให้เก็บเด่นไว้นะคะ เพราะป้าวันก็บอกอยู่เสมอเนาะดับ บน ทุก หลัก ดับบนทุกหลักนี่นะนาง มันเข้ายาวมาเป็น ปีครึ่งได้แล้วมันยังไม่หลุดเลยนะ ก็กลัวเสียวๆอยู่ว่ามันจะดับเมื่อไหร่มันจะหลุดเมื่อไหร่นี่เสียวๆสยองขวัญอยู่ โอ้แล้วงวดนี้นะมันดับนะชนเด่นด้วยลาวเนาะ ไม่รู้จะยังไงนี่ ดับชนเด่นนะจะบอกให้งวดนี้เสียวมันจะหลุดนี่ เนี่ยดับหลักสิบเอ้ยหลักสิบว่ะดับบนนี่ที่ว่าดับทุกหลักทุกงวด ซึ่งมันดับชนเด่นน่ะดับชนเด่นน่ะดับชนเด่นแล้วบนล่างนี่นะเด่นเนี่ยมาเหมือนกันเป๊ะเลย ล่างได้อะไรอ่ะ4 5 6บนก็ได้4 5 6เหมือนเอ้ยบนได้5 6ได้4 5 6เหมือนกันเนาะ ชุดที่เอามาเทียบ เหมือนกันเปี้ยเลย กลัวนี่มาว่ามันจะใช้เลขชุดเดียวกันนี่งวดนี้นะ ใช้เลขตัวเดียวกันเหล่า ดับร้อย0 9เนี่ยนางมึงเห็นไหมแต่9เนี่ย ถ้ามานะหลักร้อย แต่0เนี่ยไม่แน่เลขเด่น เพราะว่าชนเด่นชนเด่นไอเนี่ยที่เทียบกันออกมาเห็นไหมชุดบนนางเห็นไหมเนี่ยชนกันเห็นไหม ชนกันเห็นไหมเนี่ย เพราะว่ามันเด่นอยู่ตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยวอันนี้ก็ตัดออก ถ้าเราจะตัดอันนี้ก็ไม่ได้เนาะโอ้ดับชนเด่นนะงวดนี้ เสียวจังเลยเพื่อนๆค่ะถ้ามันชนเด่นนะให้เพื่อนๆเก็บนะคะเนี่ย6เนี่ย เพราะว่างวดนี้นะเขาดับชนเด่นป้าวันนะคะ ซึ่งป้าวันก็จะไม่ตัดออกนะคะ เพราะว่าถ้าดับชนเด่นเนี่ยคือเราต้องเก็บอะงวดนี้คือมันชนเด่นป้าวัน ถ้าเราไปตัดเนี่ยถึงว่าเรา ไม่ซื้อเยอะแล้วก็นิดหน่อยอะเนาะถ้าว่าเขาตรงกับเลข6เนี่ยเนาะ ก็ให้เพื่อนๆซื้อสักนิดๆหน่อยๆนะคะไปหาลอตเตอรี่ไว้สักครึ่งใบ นี่นะคะอันนี้ก็เป็นดับร้อยของป้าวันในเอ้าไม่ได้เขียนอันนี้ที1 เดือน 2 65รัฐบาล ดับ ร้อย ดับบน นี่นะคะค่ะแคปค่ะ งวดนี้วันที่1 เดือน 2หวยรัฐบาลดับหลักร้อยป้าวันก็คือ0 9และ6ค่ะ0เนี่ยจะชนเด่นป้าวันนะคะ9นี่ก็ชนเด่นแต่9เนี่ยป้าวันจะตัดค่ะ ซึ่งมันในสมุดใหญ่ป้าวันเนี่ยถ้าเข้ามาก็คงจะมาหลักร้อยนะคะ9เนี่ยแต่ก็ไม่แน่เนาะยังไงเพื่อนๆก็ไม่ต้องตัดนะคะ เพราะว่าเลขดับป้าวันทุกงวดดับร้อยเนี่ยเขาก็จะลง หลักสิบหลักหน่วยทั้งล่างและบนเหมือนงวดที่แล้วอ่ะดับ1และ2ดับ2 1 1 2ใช่ไหม2เขาก็มาหลักหน่วยล่างเห็นไหมคะ คือถ้าดับหลักร้อยเนี่ยเขาจะลงอย่างนั้นอ่ะตลอดนะคะและอันนี้ก็9เนี่ยก็ชนเด่น หน่วยล่างของป้าวัน ชุดที่ว่าป้าวันใช้ตั้งหลักอ่ะเนาะมันจะได้5 9นะคะก็ชนอยู่ที่9เนาะแต่ป้าวันนั้นเลือกที่ว่า5ค่ะป้าวันเลือก5 0นี่ก็จะชนเลขเด่นป้าวันชนเด่นบนนะคะ0ชนเด่นบนค่ะ ก็อาจจะมาหลักหน่วยหรือหลักสิบประมาณนี้นะคะหรืออาจจะวิ่งลงล่างก็ได้นะคะเพราะว่าเลขงวดนี้คือชนกันอะเลขมันชนกันทั้งบนและล่างเลยเขาอาจจะใช้ตัวเลขตัวเดียวกันงวดนี้นะคะไม่รู้ว่าเขาจะใช้5ร่วมกัน หรือว่าจะใช้0ร่วมกันหรือว่าจะใช้1ร่วมกันก็ยังไม่รู้ค่ะหรือว่าจะใช้7ร่วมกัน ซึ่งป้าวันหาแล้วเนี่ย มันจะได้อยู่แค่นี้เลขเทียบออกมากี่ชุดกี่ชุดนะคะอันนี้ก็จะเป็นดับทุกหลักของบนนะคะดับทุกหลักบนค่ะ นะคะดับทุกหลัก ดับบนทุกหลักอ้าวทำไมหลักไปเขียนข้างบนน่ะ <laughs> นางมึงดูนะ ว่าทำไมอ่านสับสนจัง <laughs> ไปแล้วสมอง <laughs> ทุก อ้าวทุกหลังล่ะไม่ใช่ทุกหลัก โอ้กอไก่กลายเป็นงง <laughs> โอ้ ทุกหลักดับบนเหรออ่านแบบนี้เหรอเพื่อนๆเอาเพื่อนๆอ่านดูค่ะอันนี้ก็จะเป็น6ดับทุกหลักนะคะ ซึ่งก็เขาเข้ามาเนี่ยประมาณปีครึ่งกับ2ปีแล้วค่ะ ปี64เขาไม่เคยหลุดแม้แต่ครั้งเดียวเลยแล้วก็ข้ามมาจนถึงปี65ซึ่งงวดนี้เนี่ยเขาตรงกับเลขเด่นป้าวันตรงมากๆเลยชนเด่นหลาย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 สูตรอะนะคะซึ่งเขาก็อยู่ในที่ตำแหน่งบนและตำแหน่งล่างคือเขามา2ตัวเลยอ่ะ เหมือนอย่างอันเนี้ยป้าวันคงให้ดูแล้วเนาะสูตร9ชั้นน่ะเนาะ แต่ป้าวันถ้าบนเนี่ยป้าวันก็มั่นใจว่าเขาต้องมี7อ่ะเพราะว่าเขามาอะไร7 7 8แล้วล่างเขาก็จะมา6 6อย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะเด้ง6บน6ล่าง7 1ตัว6 1ตัวอะไรประมาณเนี้ยเขาชนเด่นนะคะยังไงก็อย่าตัดนะคะเพราะว่าเขาดับยาวมาเนี่ยเขาไม่เคยหลุดป้าวันกลัวที่ว่าเขาชนเด่นกลัวเขาจะหลุดเพราะว่าทุกงวดเนี่ยเขาไม่เคยชนเด่นนะคะไม่เคยชนเลย เขาก็ดับนะคะแต่งวดนี้เนี่ยเขาชนเด่นยังไงเพื่อนๆก็เก็บไว้นะคะชุดไหนที่ว่ามี6เนี่ยเราก็เบาลงนิดหนึ่งกันไว้กันมันลื่นกันทุนนะคะ ยังไปหาลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้สักใบ นะคะถ้ามี6นะคะ เอาค่ะเพื่อนๆแคปค่ะพวกวันก็จะไปแล้วเนาะเป็นยังไงกันบ้างเนาะวันนี้สบายอกสบายใจกันไหม <laughs> ป้าวันก็ยินดีกับทุกๆคนเนาะได้มีเงินใช้จ่ายกันเนาะซึ่งป้าวันก็บอกแล้วว่าถ้าใกล้ที่ว่าป้าวันจะไปทำบุญเนี่ย จะซื้อข้าวสารไปแจกให้คนลำบากเนี่ยป้าวันเนี่ย ไม่ว่าจับเลขตัวไหนทำชุดไหนออกมาคือเลขเนี่ยจะเข้าตลอด คือเข้าแบบ ไม่นี้อะค่ะ มันคือแบบคล้ายๆแบบว่าเซนส์มันจะมาเองอะค่ะนะคะเอาน้องๆแคปนะคะ ป้าวันจะไปแล้วค่ะ อ่ะค่ะชัดไหมคะแคปเนาะ โอเคนะคะยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเนาะได้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้จ่ายกันช่วงที่ว่าลำบากกัน เนาะ2 ปี 2 ปีกับ3 ปีแล้วเราลำบากกันมากหาเงินก็ลำบาก ทุกๆอย่างคือลำบากไปหมดอ่ะป้าวันก็สงสารนะป้าวันก็ ไม่รู้จะช่วยยังไงเนาะป้าวันก็ไม่มีที่จะช่วยได้นิดๆหน่อยๆยังไงก็ป้าวันก็จะช่วยทางตัวเลขกันแล้วกันน่ะเนาะเพื่อนๆไปหาซื้อแล้วเพื่อนๆก็อย่าทุ่มจนหมดนะคะเพราะว่าตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ยังไงป้าวันก็จะพยายามสุดความสามารถที่ว่าประสบการณ์ป้าวันมีอยู่นะคะ ซึ่งป้าวันก็จะออกมาช่วยเพื่อนๆนะเนาะ ป้าวันก็ไม่รู้วันไหนอ่ะ ถ้าวันหนึ่งวันใดเดี๋ยวสูตรอะไรที่ว่าแม่นๆป้าวันก็จะทยอยลงให้ไม่รู้วันไหนที่ป้าวันปิดช่อง YouTube ไปเพื่อนๆก็จะได้ไม่ลำบากก็จะได้มีสูตรไว้ทำเองซื้อเองเวลาป้าวันจับตัวเลขให้เนี่ยเพื่อนๆก็พยายามดูนะคะว่าวิธีการจับตัวเลขเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเป็นแบบไหน เพราะว่าตัวป้าวันเองเนี่ยป้าวันไม่ได้สร้างรายได้กับทาง YouTube นะคะซึ่งเราก็ไม่มีข้อผูกพันอะไรกันน่ะเนาะ วันไหนที่ป้าวันอยากจะหยุดป้าวันก็คือหยุดก็แค่นั้นก็ปิดช่องก็แค่นั้นนะคะ ยังไงเดี๋ยวป้าวันก็จะตั้งสูตรขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็จะทยอยลงให้ก็ให้เพื่อนๆเนี่ย แคปแล้วก็ไปลอกใส่สมุดทำเป็นสมุดสูตรไว้เป็นเล่มๆเลยวันไหนที่เราต้องการเอามาใช้เนี่ยก็คือเราจะใช้ได้ตลอดถ้าป้าวันจะลงให้เนี่ยป้าวันต้องแน่ใจแล้วว่าสูตรเนี้ยใช้ได้นานตลอดเลยคือไม่มีการที่ว่า เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวป้าวันเนี่ยจะมาสอนวิธีการปรับสูตร แต่ เซียนหวยหรือว่าคนที่ทำเลขเก่งๆเนี่ยก็คงจะเป็นมั่งแล้วเนาะแต่ก็ดูไว้อะเนาะว่าวิธีการปรับสูตรเวลาเลขเนี่ยมันหลุดแล้วเราจะปรับสูตรแบบไหนอะไรแบบไหนนะคะค่ะป้าวันก็คงจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะยังไงน้องๆก็ใช้วิจารณญาณนะคะเพราะว่าตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ค่ะบางทีมันก็อาจจะดับไม่อยู่ก็ได้นะคะงวดนี้เพราะเขาเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีเงินใช้จ่ายกันทุกวันเนาะ ค่ะป้าวัน ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนาะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาถ้าชื่นชอบผลงานป้าวันก็กด Subscribe กดติ้งตอง ไว้ เพื่อติดตาม เพื่อ ป้าวันมีตัวเลขตัวหนึ่งตัวใดเนี่ย ที่ว่ามันเด่นมันดีป้าวันก็จะได้เอามาแบ่งปันให้นะคะ ซึ่งกดไม่กดเนี่ย กด sub ไม่กด sub เนี่ยก็ค่าเท่ากัน เพราะว่าป้าวันเองน่ะไม่ได้ทำรายได้จาก YouTube นั้น ซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับป้าวันหรอก <laughs> แต่ป้าวันก็พูดไปอย่างนั้นเห็นเขาพูดกัน กด subscribe กดติ้งตองให้ด้วย <laughs> เอานะคะป้าวันจะไปแล้วค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีเงินมีทองใช้กันจนกว่าโควิดมันจะหายอะเนาะจนกว่าเราเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นนะคะ ขอให้มีเงินมีทองใช้กันตลอดสิ้นปีนะคะค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหลักหน่วยนะคะ สวัสดีค่ะ